สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดู รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเรานั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ เล็กๆทิ้งไว้ก็คือการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้เองนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางลงมาแล้วเนาะก็อยู่สักประมาณนะหกแท่งก็อยู่ที่สักประมาณ สองถึงสามพัน จุดเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าน้อยมากสำหรับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็นเทรนแบบนี้คือการพักตัวของเทรนขาขึ้นนั่นเองนะฮะหรือเรียกอีกย่อนึงว่าเบรกย่อแต่ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟใน time frame นี้เป็น time frame ใหญ่จะมองเป็นแค่กรอบการเคลื่อนที่เท่านั้น เพราะว่าเทรนนี้นะครับเดินทางมาแล้ว สี่ห้า เดือนจะครึ่งปีแล้วนะครับยังไม่จบเลยเนาะนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนต์สัญญาณการเคลื่อนที่ระยะใกล้นะครับนะฮะเขายังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับ ก็คือทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับ ยังวิ่งอยู่ในโซนสูญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขากำลังพักตัวนะครับ นานแล้วนะพักตัวนะส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ แต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะนะฮะก็ลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้น support เท่านั้นนะครับ หรือเรียกว่าแนวรับนะฮะก็คืออยู่ในแนวเส้นจิตวิทยาเส้นสีแดงกับเส้นสีเหลืองของเราก็ยังคงไม่ไปไหนนะฮะก็แข็งแกร่งก็คือรอบสัญญาณเทรนนั่นเองนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆทิ้งไว้เราจะเห็นได้ว่าลักษณะของโมเมนตัมนั้นเป็นหลุมยาวๆเลยนะฮะก็คือยังไม่แข็งแรงถ้าเป็นลงนะถ้าเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงก็จะเป็นรูปเหวลึกมากนะครับ แต่อันนี้ก็ยังทรงๆอยู่บริเวณนี้ตามลักษณะการเคลื่อนที่และกลไกของกราฟนั่นเองนะครับ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงแล้วนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ supply effective นั่นเองนะฮะ ก็คือการลดลงของแรงขายใครที่เปิด position position sell ทิ้งไว้นะครับ ก็น่าจะมีการเคลียร์ออกหรือว่าปิดกำไรปิด cost อะไรก็แล้วแต่บริหารพอร์ตกันไป ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆนะฮะหรือเรียกเป็นอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น pattern ฝั่งขาลงที่ยังไม่แข็งแรงนะฮะใครเรียนไปแล้วอันนี้บทที่สองนะฮะทีนี้เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่สี่ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นทำให้รอบสัญญาณนี้นะฮะเดินทางมาแล้วเนาะก็อยู่สักประมาณยี่สิบกว่าแท่งนะ สองพัน กว่าจุดนะราคาที่ดีที่สุดก็ สี่พัน กว่าจุดเลยทีเดียว ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ยังบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่เดินทางนะนะอันนี้เป็นการพักตัวหรือว่าเอฟเฟกต์หรือก็เป็นการจบรอบสัญญาณนะครับยังไม่เดินทางและมีแนวโน้มว่ากึ่งๆเนาะถ้าเขาจะเดินทางเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับเขาจะต้องยืนเหนือตามระบบเนาะหากเขาจะเดินทางเป็นสัญญาณฝั่งขาลงนะครับแรงนี้จะต้องนะฮะจบรอบแล้วทำ pattern ใหม่ก่อนนะครับก็ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับก็อยู่ในกรอบนะฮะกรอบการเคลื่อนที่ก็อยู่สักประมาณของ week ที่แล้วเนาะสักประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับแต่จากราคาปัจจุบันนะครับก็ทะลุขึ้นไปสักประมาณ สามพัน จุดเนาะแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะลงมาก็อยู่ที่พันกว่าจุดเท่านั้นนะครับเราจะเอาเป็นกรอบการลงทุนนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่ตอนนี้ไม่อยากลงแล้วนะครับก็คือจะเข้าสู่ของโหมดของการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้ก็คือแรงที่จะลงทั้งหมดแล้วนะแรงที่จะลงก็เป็นรอบสัญญาณของเราตอนนี้ก็จบรอบไปแล้วนะครับกับสำหรับการเคลื่อนที่ระยะกลางส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับเช้านี้นะฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแล้วก็แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงดีกว่านะฮะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงแตะๆอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงก็คือมีการเคลียร์ position sell นั้นออกหมดแล้วของ week ที่แล้วนะฮะตอนนี้ก็กำลังรอ action เนาะรอ action เพื่อจะ เข้าออเดอร์ต่อไปนะครับสำหรับนักลงทุนเนาะใครเรียนไปแล้วเรื่องจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนนะครับก็คืออยู่บทที่สามนะฮะ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้นะฮะมีโอกาสจะขึ้นไปทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีน้ำเงินก่อนนะครับแล้วหากหลุดเส้นสีน้ำเงินขึ้นไปก็จะกลายเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบของเรานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับก็เป็นเรื่องของเอฟเฟกต์เมื่อวันศุกร์เท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางไปไหนได้ไม่ไกลก็รวมๆแล้วนะก็ยังคงอยู่ในกรอบเนาะส่วน week ที่แล้วก็เป็นการย้อยลงนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะแต่ ขาลงนี้เป็นเทรนที่ไม่แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ก็จบเทรนไปแล้วเนาะเทรนเกิดนิดเดียวเองนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ปลายเทรนนะครับอยากปลายเทรนแล้วก็ไม่ค่อยจะเดินทางเข้าสู่โหมดการพักตัวอีกรอบหนึ่งแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับสำหรับลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะฮะก็คืออยู่กึ่งๆเนาะใครเรียนไปแล้วนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะฮะ ยังบอกว่านะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเพราะ Sto ทำ super ทิ้งไว้เราจะสันนิษฐานแล้วก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะทำ higher high แตกทั้งนี้ทั้งนั้นเขาจะต้องพักตัวให้เสร็จก่อนหากลักษณะการเคลื่อนที่ของการพักตัวนะครับย้อยลงมาไม่ต่ำกว่า support เดิมก็คือจากราคาปัจจุบันนะอยู่ที่สักประมาณเจ็ดร้อยกว่าจุดเนาะก็มีโอกาสที่จะเป็นนะฮะแนว demand zone ที่เกิดขึ้นดังนั้นนะครับกรอบการวางแผนในวันนี้นะครับในกรอบ time frame week นะฮะอันนี้คือ time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะกรอบการวางแผนใน week นี้ก็อยู่ที่สักประมาณ สามพัน จุดนะครับจากราคาปัจจุบันนะฮะย่อตัวลงมาต่ำกว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนาะแต่จากราคาปัจจุบันนะฮะทะลุขึ้นไปสักประมาณอีกประมาณพันกว่าจุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดโดยประมาณนะครับจะเป็นกรอบการลงทุนของ week นี้ส่วนกรอบ Money Management นะครับยังคงดึงต่อไปอยู่ที่สักประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน จุดนะเอา ห้าพัน จุดโดยประมาณแล้วกรอบการลงทุนนะอยู่สักประมาณ สามพัน จุดก็อยู่ที่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เนาะเป็นเหมือนกำลังจะเกิดต้นเทรนแต่เป็นการปลายเทรนของฝั่งขาลงกำลังจะเกิดต้นเทรนฝั่งขาขึ้นหรือว่าอยู่ในกรอบ sideway ดังนั้นนะเปอร์เซ็นต์การลงทุนหรือว่าจุดเสี่ยงนั้นก็อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับกึ่งกึ่งหนึ่งถึงพอร์ตเลยทีเดียวนะฮะแต่หากใครนะครับยังกลัวๆอยู่นิดนึงนะครับนั่นก็ ดึงต่อนะครับลักษณะการลงทุนเนาะการกรอบ Money Management ก็ดึงไปสักประมาณ หกพัน จุดเนาะ หกพัน จุดกรอบการลงทุนอยู่ที่สักประมาณ สี่พัน กว่าจุด ห้าพัน กว่าจุดก็อยู่ยักสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีเนาะก็คือแผลพอร์ตการลงทุนจะต้องตรงนะครับจะต้องอ่า เหมาะสมกับทุนที่มี time frame ที่เกิดแล้วก็กรอบการเคลื่อนที่ของกราฟด้วยนะครับเราถึงจะเรียกว่าเป็น Money Management ที่เป็น real time นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้อันนี้อยู่บทที่สี่นะครับอยู่ชั่วโมงที่สี่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้ยังคงเกาะกับศูนย์เลยทีเดียวนั่นก็หมายความว่านะครับเขาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะส่วนเช้านี้นะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับส่วนแรงซื้อนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับแต่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเป็นเรื่องของน่าจะเป็นปัจจัยนะฮะเช้านี้เนาะก็คือเป็นการพักตัวใครที่เทรดใน time frame ตอนตลาดเปิดนะก็มีเรื่องของจิตวิทยาการเทรดกระตุกขึ้นไปสักประมาณห้าร้อยจุดก็มีการเคลียร์ position หาค่ากาแฟตอนเช้า นะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณที่เป็นการพักตัวหรือว่าเบรกปลายเทรนหรือว่ากำลังเข้าสู่โซนที่เรียกว่า sideway นะครับหากเราตีกรอบนะตีกรอบใครเรียนไปแล้วนะครับ ตีกรอบการลงทุนนะครับก็คือหรือเส้น trend line ของเรานั่นเองนะฮะ เราจะเห็นได้ว่านะครับจากราคาปัจจุบันนะฮะ กับจุดตัดนะห่างกันนิดเดียวแต่ยืนเหนือนะฮะจุดตัดขึ้นไปนะครับก็คือนิดเดียวเองนะครับก็คือเป็น sideway up แบบชนิดที่ว่าน้อยมากเลยนะครับที่เป็น sideway up นะครับดังนั้นนะฮะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับเราจะสรุปว่านะฮะเขาอยู่ในกรอบของการเคลื่อนที่ที่อยู่ปลายเทรนนะครับดังนั้นกรอบแบบนี้นะครับจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะครับนะฮะส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับปัจจัยกระทบกระทบค่าเงินใน week นี้นะครับก็ยังคงส่งเสริมนะครับทำให้นะฮะ ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสจะอ่อนค่าลงจาก week ที่แล้วเนาะเป็นเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองที่สันนิษฐานกันไปเยอะแยะมากมายก็เป็นแค่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นกระเตื้องขึ้นเท่านั้นนะครับส่วนปัจจัยโดยรวมนะครับก็ยังคงกดดันเนาะกดนะฮะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆดังนั้นราคาทองคำของเราที่ย่อตัวลงมาเมื่อ week ที่แล้วนะมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับกลับขึ้นไปเหมือนเดิมก็คือกลับขึ้นไปอยู่ในกรอบการเคลื่อนที่ที่อยู่ในแนวเดิมนะครับเพราะว่าใน week นี้เราจะเห็นได้ว่านะลักษณะกรอบแบบนี้นะครับเป็นการย่อตัวลงได้ลึกพอสมควรหลังจากนี้ก็น่าจะมีการกระเตื้องขึ้นด้วยปัจจัยเศรษฐกิจโดยรวมที่เรื่องของ inflation ยังคงส่งผลเอฟเฟกต์ทำให้ระบบต่างๆยังรวนอยู่หรือว่ายังคงนะฮะรูปแบบกลับมาสู่ในรูปแบบเดิมนะครับของอ่าค่าเงินดอลลาร์นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ